ก็เจอมาหลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสินค้าตกหล่น หรือว่าสินค้าชำรุดนะคะ หรือว่าจะเป็นสินค้าสูญหาย ส่งวันนี้อีกประมาณแบบ สี่ห้า วันหรือ หก วันอาทิตย์หนึ่งกว่าจะได้ลูกค้าได้รับอะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปรีชญาลีลายุวัฒนกุลนะคะ ตอนนี้นะคะ Dimzz ทำธุรกิจไลฟ์สดค่ะ ก็คือเพจร้านนะคะ จะเป็นร้าน Dimzz Shop ค่ะ หัวใจสำคัญก็คือที่ทำให้ Dimzz มาเปลี่ยนใจใช้กับนินจาแวนก็จะเป็นในเรื่องของการบริการหลังการขายก็คือ service อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเซลล์คนดูแล หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดตามพัสดุในระหว่างที่เราขนส่ง พัสดุไม่ตกหล่นเลย คือน้อยมากค่ะ แทบจะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ตกหล่นเลยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของค่าส่งค่ะ ค่าส่งนี้ค่อนข้างจะถูกมาก คือ Dimzz รู้สึกว่า ณตอนนี้ค่ะ ก็ค่าส่งก็มีผลต่อการตัดสินใจในการที่จะสั่งซื้อสินค้าของผู้บริโภคเป็นอย่างมาก ซึ่งทางเราเนี่ยก็ส่งฟรีมาโดยตลอด ซึ่งเราก็ซับค่าขนส่งให้กับลูกค้ามาโดยตลอด แล้วก็ทำให้เราประทับใจมากด้วยว่าแบบไม่มีการเกิดปัญหาขึ้นเลย Dimzz Shop ไว้ใจในนินจาแวน ส่งกับนินจาแวนแล้วหมดห่วงค่ะ